โรงเรียนบ้านคลองอุดม ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบแปด หมู่ สี่ ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยมีนางนิชนันท์หลุยใจบุญ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน และมีนักเรียนจำนวน สามร้อยเก้าสิบแปด คน โรงเรียนบ้านคลองอุดม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้ จึงได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรม โครงการกองทุนการศึกษาของจังหวัดฉะเชิงเทรา และพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมร่วมกับมูลนิธิยุวพัฒน์ โดยใช้กระบวนการโครงงานคุณธรรม ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนกระบวนการคิดวิเคราะห์ ค้นหาสาเหตุ และแนวทางแก้ไขปัญหา คือปัญหาที่อยากแก้ และสิ่งดีที่อยากทำ โดยนำคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ ความพอเพียง มีวินัย ใส่ใจสุจริต มีจิตอาสา เป็นหลักในการทำโครงงานคุณธรรม โดยเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกคนในโรงเรียน ตั้งแต่ผู้บริหาร แบบอย่างทำความดีที่ไม่ยาก คณะครู ครูดีศรีคลองอุดม และโครงงานของนักเรียนในทุกระดับชั้น โรงเรียนบ้านคลองอุดม จัดกิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปีอิ่มนี้เพื่อน้อง เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการพัฒนาอาหารกลางวัน และโภชนาการให้แก่นักเรียนในถิ่นทุรกันดาร และส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนกระบวนการคิดวิเคราะห์ ค้นหาสาเหตุ และแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องอาหารกลางวัน ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยดำเนินการดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ ให้คุณค่าทางโภชนาการด้านโปรตีน เพื่อใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน และจำหน่ายให้กับผู้ปกครองในชุมชน กิจกรรมที่ สอง เลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ ให้คุณค่าทางโภชนาการด้านโปรตีน เพื่อใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน และจำหน่ายให้กับผู้ปกครองในชุมชน กิจกรรมที่ สาม เพาะเห็ดนางฟ้า ให้คุณค่าทางโภชนาการด้านวิตามิน เพื่อใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน และจำหน่ายให้กับผู้ปกครองในชุมชน กิจกรรมที่ สี่ เลี้ยงไก่ไข่ ให้คุณค่าทางโภชนาการด้านโปรตีน เพื่อใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน และจำหน่ายให้กับคณะครู รวมทั้งผู้ปกครองในชุมชน กิจกรรมที่ ห้า ปุ๋ยไส้เดือนดิน เพื่อนำเศษผักจากการประกอบอาหารกลางวันมาเลี้ยงไส้เดือน โดยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการขยะที่สามารถเพิ่มมูลค่าจากการจำหน่ายปุ๋ยมูลไส้เดือน กิจกรรมที่ หก ปลูกผักในวงบ่อปูนซีเมนต์ ให้คุณค่าทางโภชนาการด้านวิตามิน เพื่อใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน และจำหน่ายให้กับผู้ปกครองในชุมชน กิจกรรมที่ เจ็ด ปลูกมะนาวในวงบ่อปูนซีเมนต์ เพื่อใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน และจำหน่ายให้กับผู้ปกครองในชุมชน กิจกรรมที่ แปด ปลูกผักไฮโดรโปนิก ให้คุณค่าทางโภชนาการด้านวิตามิน เพื่อใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน และจำหน่ายให้กับผู้ปกครองในชุมชน การทำกิจกรรมต่างๆในครั้งนี้ ได้จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนมีการวางแผนทางการเงิน เมื่อโรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ นักเรียนจะได้บริโภคอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการจากผลผลิตภายในโรงเรียน และเรียนรู้ทักษะอาชีพทางการเกษตร โดยการลงมือปฏิบัติจริงจากแหล่งเรียนรู้ในกิจกรรมต่างๆ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านคลองอุดม